ในนะครับ
ต้องเชิญหลายเที่ยวครับเดี๋ยวรอสักครู่ท่านผู้ชม เชิญศิลปินออก ด้านหน้าเวที ยังออกไม่หมดนะครับ เอาเชิญศิลปินออกด้านหน้าเวที จบแล้วจบแล้ว
กลับเท้าคุณนัท
เชิญออกด้านหน้าเวที
ตอนนี้ครอบครัวของสอนรามน้ำเพชรก็ร่วมทำบุญนะครับ
เชิญคุณเบลบ้าคุณบอลออกด้านหน้าเวที
2,000 บาท
ครับต้องเชิญครับเขาเป็นผู้ดีเก่า เชิญครับเชิญออกด้านหน้าเวที
นี่ครับตอนนี้ศิลปินเราก็ออกสู่หน้าเวทีกันแล้ว เราก็จะเริ่ม พิธีการออกแขกครับด้านหน้าเวทีนะครับให้กับพี่น้อง ได้ชมกันตอนนี้นะครับพี่น้องครับด้านหน้าเวทีนะครับ
ครับดูออกหน้าเวทีก็ คุยกันนะครับ จะดู น่ารักหน่อยคุยกันเยอะๆได้ดูเป็นระเบียบพยายามคุยเข้า
แปลว่าอะไร
ห้ามไม่เชื่อยุกเลยคุยเข้า
แล้วหนึ่งสอง ใครว่าต่ำไม่ต่ำไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจใช่ไปเป๋ ใช่เกะกะระรานพานเสเพ เป็นริเกใช่เป็นโจร ปล้นคุกกิน เชิญนะครับพี่น้องอยู่ด้านนอกเข้าสู่ภายในนะครับ เฮ้ท่า สอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เข้ามานะจ๊ะ ฟังตามไปเลยครับจากทีมงานพิพาทเราร้องของคุณสม บุญจันทร์ ระบบเสียงเนกลาบเรียงซาว มนรักการไฟฟ้าบ้านจำปาดอกอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน เอสมานาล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 า พร้อมด้วยการเต้นพลตาด้านหน้าเวทีครับพี่น้องจากศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน
ดีก็ต้องสอนรามสิท่านฝากเสียงเพลงสุขสันต์ขอให้ทุกท่านช่วยเชียร์หน่อยนะ สอนรามน้องใหม่แม้จะไม่เกิดแล้วแจ้วจ้า โปรดสนเพศเวทนาช่วยเชียร์หน่อยนะจะได้พาให้ดัง สอนรามน้ำเพชรคงมากบุญ คุณน้องพี่ กราบลงที่ วางใจโปรดให้
สำหรับคืนนี้เราก็มีการถ่ายทำวิดีโอนะครับ จากบริษัทรถมีเดียครับพี่น้อง รายการทางช่อง 4050 นะครับ
สามสองใส เรารบลง รุ่งแก่โลกทุ่งสอนรามองค์ใหญ่ หากเมตตาเห็นใจศิลปินหญิงชายจะรับใช้ คุณ
อย่าลืมครับพี่น้องคืนวันมะรืนนี้คืนวันที่ 21 วัดบางกอกตลิ่งชันและพบกับทีมงานสอนราม
สอนรามน้ำเพชรคงมา บุญคุณน้องพี่ กราบลงที่ วางใจโปรดให้พลัง ส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องให้บ้าง สอนรามน้ำเพชรจะดังขอท่านฟัง สามสองลงใส เรารบลงดาวรุ่งแก่โลกทุ่งสอนรามองค์ใหญ่ หากเมตตาเห็นใจศิลปินหญิงชายจะรับใช้ คุณ
และ 7 เมษายนครับวัดคลองบางเชือกหนังครับพี่น้อง พบกับทีมงานของพระเอกมาทองคำจากทุ่งมะขามหย่องอยุธยานะครับ คืนนี้ได้มาทำการแสดงกับพี่น้อง วัดโบสถ์ดอนพรหมนะครับพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรี กราบขอบคุณครับเสียงปรบมือนะครับจากพี่น้อง เม มอบให้กับศิลปินในทีมงาน ของสอนรามน้ำเพชรนะครับ ศิลปินเราก็ไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนะครับ นี่ครับ นอกจากการยกมือไหว้นะครับและก็ การแสดงด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง ตอนนี้คณะกรรมการก็ได้ นำเก้าอี้นะครับ มาอีกครับพี่น้องเชิญเลยครับเข้าสู่ภายในนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเนกราบไรอันซาว มนรักการไฟฟ้าบ้านจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน พระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว ร่วมกันกำกับการแสดงกับพี่น้องได้ชม ในท้องเรื่อง เหนือกว่ารัก เหตุการณ์ในท้องเรื่อง เหนือกว่ารักจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ติดตามชมกันตั้งแต่ฉากแรก จนถึงฉากสุดท้ายสำหรับคืนวันนี้กราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับวัดโบสถ์ดอนพรหมและก็คณะกรรมการนะครับ เอา เอา เอา